อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นม หก ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเนื้อหาฟิสิกส์นิวเคลียร์นะฮะ เอ่อจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆนะฮะถามว่าเล็กแค่ไหนก็เล็กกว่าอะตอมนะฮะจริงๆแล้วถามว่าเรามารู้คำจำกัดความกันก่อนแล้วกันฮะหลังจากที่เราพบว่าจริงๆแล้วนะฮะฟิสิกส์อะตอมเนี่ยก็เป็นการศึกษาทำไมฮะสิ่งที่มันอยู่ภายในสสารจำได้ไหมหนูดูภาพประกอบนะฮะภายในสสารเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซูมเข้าไปเล็กมากๆ เราจะพบว่าภายในเนี่ยประกอบไปด้วยอะตอมถูกต้องไหมฮะซึ่งหมายความว่าอะตอมเนี่ยเรารู้โครงสร้างของอะตอมดีว่าเอ่อมันจะมีอะไรฮะมันจะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะแล้วก็จะถูกรายล้อมด้วยเลยฮะถูกรายล้อมด้วยอิเล็กตรอนยังจำได้ใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วความหนาแน่นของตรงกลางที่เรียกว่านิวเคลียสเนี่ยจะประกอบไปด้วยโปรตอนและอะไรฮะและนิวตรอนอยู่ตรงกลางอย่างหนาแน่น อันนี้คือสิ่งที่เราได้ทำการเรียนกันไป แล้วค้นพบว่าฟิสิกส์อะตอมก็จะพูดถึงในเชิงแบบนี้ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาแค่ภายในนิวเคลียสของเขานะก็พบว่ามีแค่โปรตอนกับนิวตรอนที่ตรงกลางเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเราสนใจแค่นิวเคลียสอย่างเดียวเนี่ยเราจะเกิดฟิสิกส์ในอีกสาขาใหม่ขึ้นมาอีกสาขาหนึ่งที่เราเรียกว่าฟิสิกส์นิวเคลียร์หรือฟิสิกส์นิวเคลียสนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วตัวนี้ก็สนใจแค่นิวเคลียสของอะตอมอีกทีหนึ่งถามว่าเล็กไหมอะตอมก็เล็กแล้วใช่ไหมฮะแต่ถามว่านิวเคลียสของอะตอมเล็กไหมเล็กมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็เป็นสาขาหนึ่งที่ทำไมฮะศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างนิวเคลียสนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดกันในเนื้อหาวันนี้จะเป็น intro ที่ให้นักเรียนพอนึกภาพอะไรบางอย่างได้ชัดเจนขึ้นนะฮะ อ่านักเรียนมาดูภาพนี้ก่อนนะฮะการที่เราจะพูดถึงเรื่องของฟิสิกส์อะตอมไปเป็นฟิสิกส์นิวเคลียร์ได้อย่างไรคำตอบคือว่าภาพที่ครูกำลังวาดให้นักเรียนเห็นเป็นสีฟ้าๆเนี่ยจริงๆแล้วคือเรื่องของอะตอมจำได้ไหมฮะอะตอมเนี่ยจะมีตรงกลางนะฮะคล้ายๆไข่ดาวเนี่ยตรงกลางสุดเนี่ยเราจะเรียกมันว่านิวเคลียสจำได้ไหมฮะนิวเคลียสตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าหนูยังจำได้นะฮะเราจะพบว่าภายในนิวเคลียสเนี่ยเราจะพบโปรตอนและนิวตรอนอยู่ตรงกลางเนี่ยอย่างหนาแน่นใช่ไหมฮะแล้วก็จะพบว่ามีประจุอิเล็กตรอนเนี่ยทำไมฮะโคจรอยู่รอบๆนิวเคลียสนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่หนูได้ แต่ทีนี้ถามว่าถ้าเราสนใจตรงกลางอย่างเดียวใช่ไหมวันนี้เราจะมาสนใจตรงกลางอย่างเดียวที่เรียกว่านิวเคลียร์เนี่ยหรือนิวเคลียสตรงนี้นะฮะเราจะพบว่าถ้าเราซูมเข้าไปตรงกลางเนี่ยเราจะพบว่ามีโปรตอนและนิวตรอนอยู่อย่างหนาแน่นถูกต้องไหมฮะซึ่งภายในเนี่ยจริงๆแล้วมีแรงยึดเหนี่ยวกันที่เรียกว่าแรงนิวเคลียร์นั่นเองนะจำง่ายๆเลยก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของนิวเคลียสใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแรงที่มันยึดเหนี่ยวกันอยู่ได้ ก็คือแรงนิวเคลียสหรือแรงนิวเคลียร์นั่นเองนะฮะทีนี้นักเรียนฮะครูอยากจะมีคำหนึ่งที่อยากจะฝากให้นักเรียนจำไว้ก็คือ ภายในนิวเคลียสเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียกรวมๆนะฮะสองคำนี้ด้วยกันเราจะเรียกมันว่าเป็นนิวคลีออนนะฮะนิวคลีออนนะฮะอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะฮะ อ่ะมาดูต่อนะฮะหลังจากนั้นฮะสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องทำความเข้าใจ สักนิดหนึ่งก่อนก็คือเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียสของธาตุนะฮะถ้าเกิดว่าครูบอกว่าสัญลักษณ์ตัว X ตัวเนี้ยนะฮะก็คืออะไรฮะคือธาตุใดๆธาตุหนึ่งนะฮะนักเรียนเคยเรียนตารางธาตุไปแล้วยังพอจำได้ใช่ไหมฮะในตารางธาตุเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยธาตุหมู่ A และธาตุหมู่ B นะฮะอาจจะเรียงตามคาบก็ได้หรือเรียงตามอะไรฮะตามหมู่ก็ได้ถูกต้องไหมฮะวันนี้เราจะมาพูดในเชิงของอะไรฮะของสัญลักษณ์นิวเคลียสแล้วกันนักเรียนดูนะฮะถ้าเกิดว่าเวลาเขาเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียสเนี่ยเขาจะเขียนแบบนี้ก็คือตัว X เนี่ยคือธาตุนะฮะแล้วก็ตัวเลขที่อยู่ข้างบนนะฮะเราเรียกมันว่าเป็นเลขมวลจริงๆแล้วเลขมวลตรงนี้นะฮะได้มาจากอ่าโปรตอนบวกด้วยนิวตรอนนะฮะถ้านักเรียนยังนึกภาพไม่ออกขอย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะฮะภายในตัวนี้ประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอนใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าเราจับมาบวกกันเนี่ย ทั้งโปรตอนและนิวตรอนบวกกันเราจะได้เลขตัวข้างบนก็คือเรียกว่าเลขมวลนั่นเองนะฮะแต่ถามว่าตัวเลขข้างล่างเราเรียกว่าอะไรตัวเลขข้างล่างตัวนี้เราจะเรียกมันว่าเลขอะตอมนะจริงๆแล้วเลขอะตอมบอกเลยฮะบอกจำนวนของโปรตอนอย่างเดียวนักเรียนสังเกตดีๆนะฮะถ้าเป็นเลขข้างบนจะบอกโปรตอนกับนิวตรอนแต่เลขข้างล่างจะบอกเลยฮะบอกโปรตอนอย่างเดียวอ่ะอันนี้โอเคนะพอเข้าใจนะฮะทีนี้อ่าขอทบทวนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะหนูต้องใช้ความรู้เก่าของนักเรียนที่นักเรียนมีด้วยนะฮะเลขอะตอมนะฮะจะเรียงลำดับธาตุในแนวนอนนะฮะตามตารางธาตุที่เรียกว่าคาบจริงๆแล้วนักเรียนอาจจะเคยท่องตารางธาตุในแนวตั้งใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเคยท่องตารางธาตุในตารางธาตุในแนวนอนเนี่ยจะสามารถเรียนเรื่องนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะฮะครูเคยท่องตารางธาตุแนวนอนเช่น H ไฮโดรเจน He ฮีเลียมเห็นไหมฮะ Li ลิเธียม Be เบริเลียม B โบรอน C คาร์บอน N ไนโตรเจน O ออกซิเจน F ฟลูออรีน Ne นีออน Na โซเดียม Mg แมกนีเซียม Al อลูมิเนียม Si ซิลิคอน P ฟอสฟอรัส S ซัลเฟอร์กำมะถัน Cl คลอรีน Ar อาร์กอน K โพแทสเซียม Ca แคลเซียมอะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือตัวอย่างในการเรียงถามว่าเราจะเรียงแบบคาบยังไงคำตอบคือนับตัวเลยฮะสมมุติว่า H ตัวนี้คือไฮโดรเจนเป็นตัวที่หนึ่งใช่ไหมแสดงว่าส่วนใหญ่แล้วนะฮะเลขที่อยู่ข้างล่างหรือที่เรียกว่าเลขอะตอมเนี่ยจะมีค่าเป็นหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่หนึ่งนักเรียนลองดูนะฮะสมมุติว่าตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็นคาร์บอนไหมฮะคาร์บอนก็จะเป็นตัวที่เท่าไหร่ลองนับดูซิ H ไฮโดรเจน H ฮีเลียม Li ลิเธียม Be เบริเลียม B โบรอน C คาร์บอนเพราะฉะนั้นตัว C เนี่ยเป็นตัวที่หกไหมฮะในคาบไหมฮะในตามตามคาบนี่คือตัวที่หกเนี่ยเพราะฉะนั้นคาร์บอนก็จะมีเลขอะตอมข้างล่างหรือจำนวนโปรตอนมีค่าเท่ากับหก โอเคไหมฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากไว้หรือแม้กระทั่งตัว F ที่เป็นฟลูออรีนเนี่ยนักเรียนลองท่องดูซิ H ไฮโดรเจน H ฮีเลียม Li ลิเธียม Be เบริเลียม B โบรอน C คาร์บอน N ไนโตรเจน O ออกซิเจน F ฟลูออรีนเป็นตัวที่เก้าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เลขอะตอมก็เลยเป็นเก้า ตัว H ไฮโดรเจนก็เป็นตัวแรกก็เป็นเลขหนึ่งอันนี้คือประมาณตัวอย่างคร่าวๆนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถามว่าเราสังเกตธาตุตัวเนี้ยได้จากอะไรคำตอบคือถ้าเกิดว่าครูให้ธาตุมาเป็นธาตุ X โดยที่ไม่รู้มันคือธาตุอะไรแต่เลขข้างล่างเป็นเลขหกแสดงว่ามีความเป็นไปได้ว่าตัวนั้นทำไมฮะเลขอะตอมมีค่าโปรตอนเท่ากับหกซึ่งมันมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นธาตุตัวที่หกในแนวของการนับแบบคาบโอเคไหมฮะนี่คือสิ่งหนึ่งอยากจะฝากไว้นะส่วนตัวเลขข้างบนเนี่ยคืออะไรตัวเลขข้างบนคือเอาจำนวนโปรตอนที่อยู่ข้างล่างตัวนี้ฮะบวกด้วยเลยฮะบวกด้วยนิวตรอนที่อยู่ภายใน นักเรียนลองขอย้อนกลับนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าหนูรู้ว่าภายในของนิวเคลียสเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอนใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นเลขตัวข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยหนูรู้ว่ามันมีโปรตอนเท่าไหร่ แต่ตัวเลขข้างบนมันจะมีเลขมากๆ แสดงว่ามันคือการที่นำโปรตอนและนิวตรอนมาทำไมฮะ มารวมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวที่เป็นเลขมวลเนี่ยก็คือเลขระหว่างจำนวนโปรตอนบวกด้วยนิวตรอนซึ่งจะมีค่ามากกว่าตัวล่าง อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องสังเกตนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์นิวเคลียสของธาตุนะฮะ อ่ะนักเรียนมาดูนิดนึงฮะ สิ่งที่หนูจะต้องจำก็คือยังจำได้ไหมฮะว่าบางครั้งเนี่ยการเป็นกลางทางไฟฟ้าไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีประจุ แต่เพียงแค่ว่าทำไมฮะประจุมันเท่ากันก็คือบวกกับลบเท่ากัน หรือที่เรียกว่าโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนนั่นเองนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเรารู้ตัวเลขตัวข้างบนและตัวข้างล่าง จริงๆแล้วเราสามารถหาจำนวน n หรือที่เรียกว่าจำนวนนิวตรอนได้นะฮะโดยการเอาตัวเลขข้างบนมาลบด้วยตัวเลขข้างล่าง ตัวอย่างเช่นนะฮะมาดูตัวอย่างนะฮะสมมุติว่าตัวนี้นะฮะก็คือ อ่ายกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าตัวนี้คือคาร์บอนนะฮะตัวคาร์บอนสิบสี่ หกไหมคาร์บอนสิบสี่ หกตัวเลขข้างบนเนี่ยคือเท่าไหร่ฮะสิบสี่ตัวเลขข้างล่างคือหกนะฮะอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะอันนี้คือตัวอย่าง เขาบอกว่าคาร์บอนตัวนี้มีเลขอะตอมเท่ากับหกนะมีเลขอะตอมเท่ากับหกแล้วก็มีเลขมวลเท่ากับสิบสี่นักเรียนดูนะฮะถามว่าจะมีนิวตรอนเท่าไหร่ ดูจากสูตรตัวนี้จำได้ไหมฮะก็คือการที่เราจะหานิวตรอนได้เราจะต้องเอาเลขข้างบนมาลบข้างล่าง หรือที่เรียกว่าเอาเลยฮะเอาเลขมวลตัวข้างบนฮะลบด้วยเลขอะตอมข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราก็ได้เป็นอะไรฮะสิบสี่ลบหกถูกต้องไหมตัวนี้ได้เป็นสิบสี่นะฮะลบหกซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ ซึ่งมีค่าเท่ากับอ่าลบซีได้เท่าไหร่เนี่ยเท่ากับแปดถูกต้องไหมฮะนี่คือแปดอ่าถูกไหม โอเคไหมถูกไหมเนี่ย อ่านักเรียนมาดูต่อนะฮะทีนี้พอเป็นเบริเลียมนะฮะเบริเลียมตัวนี้เป็นเลขอะตอมเท่ากับสี่นะฮะแล้วก็มีเลขมวลเท่ากับแปดเราอยากทราบจำนวนนิวตรอนว่ามีค่าเท่าไหร่ก็เอาตัวข้างบนลบตัวข้างล่างแปดลบสี่ได้เท่าไหร่ฮะได้สี่แค่นี้เองง่ายๆอันนี้คือการหาอะไรฮะการหาจำนวนของนิวตรอนนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับอันนี้ก็ฝากไปเข้าใจทำความเข้าใจกันเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากรู้นะฮะว่าจำนวนอะไรฮะจำนวนของนิวตรอนมีค่าเท่าไหร่ก็ไม่ยากเลยเห็นไหมเราก็แค่เอาตัวเลขข้างบนมาลบด้วยตัวเลขข้างล่างเราก็จะได้จำนวนของนิวตรอนเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะฮะในการหานิวตรอนนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อจริงๆแล้วในเรื่องของนิวเคลียสนะฮะถ้าเราพิจารณาในนิวเคลียสเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีคำที่ ปรากฏขึ้นมาอยู่สามคำ คำแรกคือคำว่าไอโซโทป จริงๆแล้วเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยหนูเคยเรียนในวิชาเคมีมาแล้วนะฮะ แต่เพียงแค่ว่าครูขอทบทวนให้นักเรียนทำความเข้าใจแล้วกัน เพราะว่าเวลามาพูดในเชิงของฟิสิกส์เนี่ย เราอาจจะต้องใช้อิงอิงเคมีบ้างนิดหนึ่งนะฮะ อันนั้นเรียนมาดูนะฮะ ไอโซโทปจริงๆแล้วคือนิวเคลียสของธาตุที่มีโปรตอนเท่ากัน วิธีการจำง่ายๆคือตัวหลังแมทโทปปอปานะฮะ ให้หนูจำว่าลงท้ายด้วยปอปา แสดงว่ามันคืออะไรฮะปอปลาเป็นโปรตอนแสดงว่าไอโซโทปคืออะไรฮะนิวเคลียสของธาตุจะมีโปรตอนเท่ากันอาจำไว้ก่อนนะไอโซโทปคือโปรตอนนะฮะไอโซโทนนะฮะไอโซโทนคือลงท้ายด้วยนอหนูใช่ไหมฮะแสดงว่ามีอะไรฮะมีนิวตรอนเท่ากันแม้นอหนูกับนอหนูเหมือนกันโอเคไหมฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไอโซบาร์แม้ไอโซบาร์เป็นบอใบไม้นะฮะนิวเคลียสของธาตุที่มีเลขข้างบนเท่ากันอ่ะโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นบอใบไม้เหมือนกันจำง่ายๆเลยโทปคือโปรตอนโทนคือนิวตรอนบาร์คือเลขข้างบนนะฮะอันนี้คือวิธีการจำแบบง่ายๆนะหนูจะจำอย่างอื่นก็ได้แต่อันนี้คือเทคนิคของครูนะฮะเอ่อมีนักเรียนบางท่านนะฮะที่เอ่อเรียนวิชาฟิสิกส์กับครูแล้วบอกว่าครูอยากได้เทคนิคในการจำอะไรแปลกๆนะจริงๆแล้วครูก็มีอะไรแปลกๆเยอะนะจริงๆแล้วแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่ถึงเรื่องราวตรงนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะมันต้องให้ถึงก่อนแล้วครูจะนึกออกนะฮะอันนั้นเรียนมาดูตัวอย่างนะฮะสมมติว่าตัวอย่างที่ครูให้ตรงนี้นะฮะมาให้มาสามข้อให้ถามนักเรียนง่ายๆเลยว่านักเรียนรู้ไหมฮะว่าจำนวนสองตัวเนี้ย มันเป็นอะไรต่อกันมันเป็นไอโซโทปไอโซโทนหรือไอโซบาร์อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องทำการพิจารณานะฮะนักเรียนมาดูตัวนี้นะฮะอ่าคาร์บอนเหมือนกันเห็นไหมฮะคาร์บอนเหมือนกันตัวล่างเป็นอะไรฮะตัวล่างเป็นโปรตอนเห็นไหมโปรตอนหกกับหกเท่ากันเลยนะฮะแสดงว่าตัวเนี้ยตัวอะไรเท่ากันฮะตัวโปรตอนเท่ากันแสดงว่าตัวนี้คือไออะไรฮะไอโซโทปนั่นเองทันไหมอ่านักเรียนดูดีๆนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องของไอโซโทปจะต้องทำไมฮะจะต้องมีตัวโปรตอนหรือตัวเลขข้างล่างตัวเนี้ยเท่ากันนั่นเองนะฮะอ่านักเรียนมาดูพิจารณาตัวนี้ก่อนตัวเนี้ยดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรเท่ากันเลยใช่ไหมฮะแสดงว่าเราจะต้องหาเลยฮะลองดูซิว่าโปรตอนเท่าไหมโปรตอนก็ไม่เท่ากัน นิวตรอนละเท่าไหมอยากรู้ว่านิวตรอนเท่าไหมก็ต้องดูก่อนว่าอ่านิวตรอนเท่าไหร่นะฮะอ่านิวนิวตรอนของตัวแรกนะก็คือเอาทำไมฮะเอาห้า มาลบกับสามจำได้ไหมหานิวตรอนคือเอาตัวเลขข้างบนลบตัวข้างล่างได้เท่าไหร่ฮะได้สองอ่าดูนะฮะห้าลบสามได้สองตัวเนี้ย เอาตัวข้างบนลบตัวข้างล่างเหมือนกันนะฮะเก้าลบเจ็ดได้เท่าไหร่ฮะได้ สองแสดงว่ามีความสัมพันธ์ที่คล้ายกันก็คืออะไรฮะคือตัวที่เป็นอะไรฮะตัวที่เป็นนิวตรอนเท่ากันอันนี้คือสิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถามว่าธาตุที่มีนิวตรอนเท่ากันเราจะเรียกมันว่าเป็นไอโซเลยฮะ ไอโซโทนนั่นเองนะฮะอันนี้คืออยากจะฝากไว้นะก็คือไอ อ่าโทษทีลายมือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะไอโซ โทนเห็นไหมนี่คือความแตกต่างเห็นไหมถามว่าตัวข้างล่างยังจำได้ไหมที่ครูเคยบอกไว้ถ้าเกิดมีเลขหกแบบเนี้ยเราก็นั่งนับเอา H ไฮโดรเจน H ฮีเลียม I ลิเธียม B เบริเลียม B โบรอน C คาร์บอนมันก็คือตัวที่หกก็คือคาร์บอนนั่นเองตัวที่สามคืออะไรฮะลิเธียมเห็นไหมตัวที่เจ็ดเป็นไนโตรเจนอันนี้คือสิ่งที่จะต้องไปฝากทบทวนตารางธาตุให้ดีนะฮะว่าเรา เรายังจำมันได้หรือไม่นะฮะยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่านะฮะอันนั้นเลยมาดูต่อทีนี้ถามว่าอ่ะตัวต่อไปนะฮะลิเธียมห้าสิบสามกับออกซิเจนห้าสิบแปดเห็นไหมฮะหนูพบอะไรไหมฮะพบว่าตัวเลขข้างบนมันทำไมเลยเนี่ยง่ายมากข้อเนี้ยถ้าเกิดว่าตัวเลขข้างบนมันเท่ากันแบบนี้เป๊ะๆเนี่ยเราตอบได้เลยไหมว่าเป็นคือไออะไรฮะ ไอโซนะฮะไอโซบาร์นั่นเองเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า มีเลขข้างบนเท่ากันบอใบไม้เหมือนกันไหมบนบาร์เออบนบาร์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือ ไอ โซนะฮะไอโซบาร์นั่นเองครับง่ายไหมลองทำความเข้าใจดูดีๆนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าครูยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างเช่นเป็นธาตุ x นะฮะกับ x สองตัวนี้นะฮะมาเจอกันแบบนี้อ่าตัวแรกข้างบนเป็นสิบสอง แปดยกตัวอย่างนะสิบสอง แปดอันนี้เป็นอ่าเอาอะไรดีสมมติว่าเอาเป็นสิบสี่แล้วกันนะฮะสิบสี่ แปดอ่าดูนะฮะสิบสอง แปดกับสิบสี่ แปดหนูคิดว่าตัวนี้คืออะไรก็คือตัวเลขข้างล่างเท่ากันจำได้ไหมฮะตัวเลขข้างล่างคืออะไรจำนวนโปรตอนเท่ากันแสดงว่ามันก็คืออะไรฮะ ไอโซโทปนั่นเองอันนี้คือวิธีการพิจารณาง่ายๆนะฮะ ก็คือสอขอสรุปหน้านี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็คือจริงๆแล้วไอโซโทปเนี่ยก็คือปปาก็คือโปรตอนเท่ากันถ้าเกิดว่าหนูเจอธาตุสองตัวนี้มาเทียบกันตัวล่างเนี่ยตัวเลขข้างล่างเนี่ยคือโปรตอนถูกต้องไหมยังจำได้ไหมจำนวนโปรตอนนะฮะถ้ามันเท่ากันพอดีแสดงว่าเนี่ยคือมีไอโซโทปเท่ากันไหมคือไอโซโทปเลยนะฮะตัวข้างล่างเนี่ยก็ข้อที่สองนะฮะถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอยากทราบว่ามันมีนิวตรอนเท่ากันหรือเปล่าแล้วก็ทำการเอาตัวเลขข้างบนมาลบข้างล่างแล้วพบว่าถ้าเกิดนิวตรอนเท่ากันเราจะเรียกธาตุสองตัวนี้ว่าเป็นไอโซโทนนะฮะเห็นไหมไอโซโทนกันก็คือมีนิวตรอนเท่ากัน และตัวสุดท้ายนะก็คือไอโซบาร์จริงๆแล้วไอโซบาร์ตัวนี้ก็คือทำไมฮะมีเลขข้างบนเท่ากันง่ายๆเลยเห็นไหมข้อนี้ก็เป็นห้าเห็นไหมข้อนี้ก็เป็นห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบได้เลยว่าเนี่ยคือไอโซบาร์อันนี้คือประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนื้อหาวันนี้นะฮะที่ครูอยากจะฝากไว้ก็ลองกลับไปพิจารณาดูให้ดีนะฮะว่า เนื้อหาที่หนูเคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยวิชาเคมีเนี่ย หนูยังจำมันได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วในเนื้อหาของฟิสิกส์ เรื่องนี้นะฮะก็อาจจะต้องใช้เนื้อหาเคมีบ้างนิดหนึ่งนะฮะก็คือฟิสิกส์นิวเคลียร์ของครูนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะฮะแล้วก็มาเจอกันในครั้งหน้านะฮะจะพบว่าเนื้อหาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่แต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องใช้จินตนาการนิดหนึ่งบวกกับอะไรฮะบวกกับความรู้ที่เรามีนิดหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ